สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้เรียกว่าเป็นคลิปแรกของปี 2566 เลยนะครับ คลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ขอถือโอกาสนะครับ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์ หลวงปู่บรมครูโลกอุดร ปู่ฤาษีพรหมนารอดครูบาอาจารย์ของอาจารย์ทุกท่านนะครับ ขอให้ได้ช่วยประสิทธิพรชัยอันมงคลนะครับ ให้กับทุกๆคนนะครับที่ได้ชมคลิปนี้ รวมถึงคนที่ติดตามกันเป็นประจำ หรือใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ ขอให้ได้พรอันประเสริฐนี้ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เจอหมอดียาดีนะครับทำให้หายป่วยในปี 2566 นี้ ใครที่ติดขัดการเงินอยู่นะครับ ก็ขอให้โล่งโปร่งสบาย มีเงินหมุนเวียนไหลมาเทมานะครับ ให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนนะครับ และจะคิดทำการสิ่งใดในปีนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ทุกท่านเนี่ยสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ และในปีใหม่นี้นะครับก็จะเป็นธรรมเนียมของทุกปีนะครับ อาจารย์ก็อยากจะแนะนำนะให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับ ไปตรวจสุขภาพประจำปีกันด้วย ตัวอาจารย์เองก็จะไปตรวจสุขภาพด้วย เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำงานอะไรมีความรับผิดชอบขนาดไหนนะมีความรักต้องเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยครับแต่สุขภาพของเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังดำเนินไป มันต้องหยุดและจบสิ้นทันที ฉะนั้นเรื่องสุขภาพกายเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ และเมื่อตรวจสุขภาพกันจริงๆแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะแนะนำอีกให้ตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะครับ เพราะว่าดวงเนี่ยเป็นแผนที่กรรมนะครับ ว่าวงรอบแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมีอะไรจะส่งผลในปี 2566 นี้ กรรมใดจะมาส่งผล ตรงนี้ถ้าเราตรวจสุขภาพดวงประจำปีก่อนเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้ทางหนีทีไล่เลยว่าเราจะมีเหตุการณ์อะไรจะมีติดขัดเรื่องอุบัติเหตุไหมมีปัญหาสุขภาพกายขนาดไหน หรือในเรื่องของการเงินการงานจะติดขัดอย่างไรนะครับ ตรงนี้รู้ก่อนเราก็จะแก้ไขก่อนนะครับ ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 086 336 6390 โดยเฉพาะนะครับในปีนี้ 4 ลัคนาที่ต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ 1 ก็คือลัคนาเมษนะเพราะดาวมฤตยูเนี่ยถึงแม้จะย้ายออกจากลัคนาไปแล้วแต่ไปอยู่ที่ภพการเงิน มฤตยูเนี่ยก็มีความร้ายกาจอยู่แล้วนะครับกลุ่มดวงเมืองมา7 ปีก็โอ้โหมีเรื่องวุ่นวายมากมายแต่พอไปอยู่การเงินของเมษเนี่ยมันจะส่งผลได้ทั้ง2ทิศทางได้ทั้งบวกและลบและชาวเมษนะครับอย่านิ่งนอนใจบอกว่าโอ้โหดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์จะมากุมลัคนาตรงนี้มันมีหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ก็คือปัสสาวะชีโวเรียกว่าเป็นเกณฑ์คลาดเลยนะครับเป็นเกณฑ์คลาดที่อันตรายฉะนั้นถ้าปี 2566 นี้ตรวจสุขภาพดวงประจำปีออกมาว่าอายุจรของเราเนี่ยนะครับตกกาลากินีตกเป็นสิ่งไม่ดีอันนี้อาจจะป่วยนอนติดเตียงได้เลยอันตรายมากนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับลัคนาที่2คือลัคนากุมชาวลัคนากุมเนี่ยนะก็เข้าหลักเกณฑ์คลาดเช่นกันก็คือเป็นนรโสโรคือจะมีดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นประธานบาปเคราะห์จะเข้ามากุมลัคนาและจะอยู่ยาวไป2 ปีครึ่งเลยทีเดียวนะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมาตรวจกันดูว่ามันเกิดเกณฑ์อะไรบ้างในดวงชะตาเรานะครับเสร็จแล้วดาวพระเสาร์ที่เข้าไปกุมลัคนากุมเนี่ยก็ไปเล็งชาวสิงห์อีกนะฉะนั้นลัคนาที่3ก็เป็นลัคนาสิงห์นะครับตรงนี้ก็ต้องระวังเพราะไปเป็นคู่ธาตุไฟเลยนะเพราะเลข1กับเลข7นี่เขาเรียกคู่ธาตุไฟมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรให้ติดขัดนะครับและลัคนาสุดท้ายก็คือลัคนากรกฎนะจะเป็นเกณฑ์คาดสั้นๆนะครับจะมีดาวอังคารเนี่ยเข้ามากลุ่มลัคนานะไปเข้าหลักเกณฑ์อัมพุภุมโมเนี่ยอยู่ประมาณสัก2 เดือนตรงนี้ก็ต้องมาตรวจกันนะครับว่าจริงๆแล้วในปี 2566 นี้ดวงมันจะเป็นยังไงบ้างหรือเมื่อนับอายุจรของเราในปีนั้นๆแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดเป็นเกณฑ์อันตรายเกณฑ์อุบัติเหตุเกณฑ์ผ่าตัดเราก็ป้องกันล่วงหน้านะครับซึ่งในการดูของอาจารย์เนี่ยนะครับอาจารย์จะใช้สิ่งที่เรียกว่าผูกลัคนานะซึ่งคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับบางคนถามอาจารย์เยอะมากเลยราศีนี้ราศีนี้แต่ทำไมไม่ค่อยตรงเหตุมันเกิดจากอย่างนี้ที่ดูทั่วไปเนี่ยจะบอกกันว่าวันที่และเดือนนะวันที่ 16 พฤษภาถึง 16 มิถุนาเป็นราศีพฤษภซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับเป็นราศีแต่การผูกลัคนาเนี่ยจะไม่ได้ใช้แค่วันที่และเดือน ลัคนาเนี่ยนะครับคือเวลาตกฟากเลยจะเป็นตัวตนเป็นจิตวิญญาณของเราแบบละเอียดเลยนะครับจะต้องใช้ถึง5เรื่องเลยวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดในการผูกลัคนาฉะนั้นการผูกลัคนาเนี่ยนะครับที่อาจารย์ใช้ในการตรวจสุขภาพดวงประจำปีเนี่ยจะมีความแม่นยำถึง 90% ขึ้นไป นะราศีจะแม่นยำเพียง 10% เท่านั้นเองนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยนะครับการผูกลัคนาเนี่ยมันจะถูกต้องแม่นยำและทำให้เราวางแผนชีวิตได้ไม่ผิดพลาดนะครับส่วนใครนะครับที่ชอบดูแบบดวงจีนนะครับเป็นปีนักษัตริย์เป็นปีเกิดเพราะฟังคำว่าราศีฟังว่าคำว่าลัคนาแล้วงงๆอย่างนี้นะครับอาจารย์ก็ได้ทำคลิปนะครับสำหรับปีนักษัตริย์แบบจีนไว้ให้แล้วนะครับซึ่งปี 2566 นี้จะเป็นปีเถาะนะปีที่ต้องระวังก็ต้องมีปีไก่และก็ปีม้านะโดยเฉพาะปีม้าเนี่ยจะออกเรื่องของสุขภาพเป็นหลักอาจจะเป็นสุขภาพป่วยหรืออุบัติเหตุตรงนี้ต้องระวังอาจารย์ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะครับก็ไปดูใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ให้นะครับว่าดวงประจำปีนะที่ดูแบบดาวจรนะเป็นยังไงหรือดวงเป็นปีนักษัตริย์เป็นยังไงนะครับทำคลิปไว้ให้หมดแล้วก็มาติดตามชมกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ ในเดือนมกราคมนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์สำคัญถึง 5 เหตุการณ์เลยทีเดียวนะครับตั้งแต่วันที่1นะครับดาวพระศุกร์จะมีการย้ายราศีและดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับก็เป็นตัวแทนของการเงินเป็นตัวแทนของศิลปะเป็นตัวแทนของกิเลสต่างๆนะครับจะมีการย้ายราศีได้ตำแหน่งที่ดีนะครับมีคุณภาพเป็นเทวีโชคเลยทีเดียวตั้งแต่วันที่1มกราคมเป็นต้นไปนะครับก็จะเกิดผลกระทบดีๆกับหลายลัคนาเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์ที่2นะครับวันที่9มกราคมนะครับดาวพระพุธนะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุนและชาวกันนะครับจะมีการเดินหน้าหลังจากที่มีการพักองศานะครับในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศาคือการเดินถอยหลังนะครับเชื่อว่าชาวเมถุนชาวกันอาจจะรอคอยอะไรบางอย่างอย่างนี้นะครับวันที่9มกราคมเป็นต้นไปมีข่าวดีแล้วนะครับดาวจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่3นะครับในวันที่13เนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยจะมีการมนในทางโหราศาสตร์คือเรียกว่าหยุดนิ่งหรือแทบจะไม่เคลื่อนไหวเลยนะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวเมษและชาวพิจิกนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจจะเป็นการลุ้นอะไรบางอย่างนะครับอยากจะรู้อยากจะสำเร็จลุ้นเต็มที่เลยซึ่งตรงนี้ก็จะเกิดผลโดยตรงกับชาวเมษและชาวพิจิกนะครับและก็ไปกระทบถึงทุกลัคนาด้วยนะครับเหตุการณ์ที่4นะครับวันที่15มกราเนี่ยกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์นะครับเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเลยนะครับจะมีการย้ายราศีนะครับย้ายในวันที่15เนี่ยเป็นราศีธาตุไฟแล้วก็ไปเข้าร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่กลายเป็นคู่ธาตุไฟอยู่ที่ราศีมังกรตรงนี้นะครับก็จะส่งผลไปทุกๆลัคนากันเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์ที่5นะครับปลายเดือนวันที่25มกรานะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะมีการย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งและในวันเดียวกันเนี่ยจะมีดาวพระเกตด้วยดาวพระเกตก็เป็นเรื่องของจิตญาณเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะย้ายราศีนะครับไปกลุ่มลัคนาตุลด้วยซึ่งตรงนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกลัคนาเลยและในปี 2566 นี้นะครับถ้าใครอยากจะให้ดวงดีในเรื่องของการเงิน นะอยากจะให้มีโชคลาภโภคทรัพย์ อยากให้การเงินดีตลอดปีนะครับ อาจารย์ก็มีชุดมงคลเรียกว่าเป็นมหายันรวยเรียกทรัพย์นะครับ และมีสีผึ้งจันทรานางพญาผึ้งหลวง ตรงนี้นะครับ เรียกว่าอาจารย์ปลุกเสก7 วัน 7 คืนทำพิธีหุงนะในฤกษ์มหามงคลนะแล้วก็ใช้ในพิธีสืบชะตาใหญ่ด้วย ใครที่สนใจนะมีคาถากำกับให้มีวิธีสวดมีวิธีใช้เสริมเป็นมงคล หรือจะมอบเป็นของขวัญนะครับ อันเป็นมงคลให้ผู้ใหญ่ให้ใครก็ได้ เอามาติดบ้านเอาไว้นะจะเรียกทรัพย์เป็นมงคลให้กับตัวเองนะครับ หรือสีผึ้งจันทราเนี่ยเมื่อเราใช้ในการค้าขายนะเราเป็นเซลล์เราเป็นฝ่ายขายเราเป็นเจ้าของกิจการ มันก็จะดึงดูดทรัพย์ แล้วก็ทำให้เกิดเมตตามหานิยมนะครับ ใครสนใจก็บูชากันได้ ติดต่อที่ Line @OpenDown หรือ 0863366390 นะครับ ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
มหายันมนตรา รวยเรียกทรัพย์ พุทธบารมี พุทธคุณเข้มขลัง ผูกขึ้นจากอักขระมนตรา อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นเมตตามหานิยม เร่งโชคลาภ เรียกโภคทรัพย์ บูชาไว้ที่บ้าน หรือที่สำนักงาน ดูดทรัพย์รับความโชคดี พร้อมมนต์คาถากำกับมหายันต์ สวดเร่งเรียกโชคลาภการเงินมหามงคล ต้อนรับศักราชใหม่ 2566 ตลอดปีและตลอดไป ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
ลัคนาเมษมกราคม 2566 นะครับ ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะครับ ตอนนี้ดาวอังคารโคจรอยู่ที่ภพการเงิน และมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ เชื่อว่าชาวลัคนาเมษเนี่ยตอนนี้มีจิตใจจดจ่อกับเรื่องเงินทอง ต้องการเงินต้องการเม็ดเงินอัดฉีดต้องการเม็ดเงินไปทำอะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะต้องการเงินจากลูกหนี้ที่ติดหนี้อย่างนี้นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ถือว่าจะมีข่าวดีนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวพระศุกร์เนี่ยที่จะมีการโคจรย้ายราศีตั้งแต่ต้นเดือน และได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามก็อาศัยเพื่อนฝูง อาศัย connection อาศัยการพูดคุยเจรจาจะส่งเสริมดวงชะตาได้ดีมากตลอดทั้งเดือนนะครับ รวมไปถึงถ้าจะต้องตัดสินใจทำอะไร จะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจ จะต้องตัดสินใจให้เสร็จนะครับ ก่อนวันที่ 13 มกรานะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยจะมนนะครับ มนคือหยุดนิ่งนะ เราก็รีบทำตัดสินใจให้เสร็จก่อน ก็จะเป็นผลดีกับดวงชะตานะครับ และถ้าใครนะครับ อยากที่จะให้มันสำเร็จเร็วนะ อาจารย์ได้ทำพิธีสืบชะตาใหญ่ไปตั้งแต่วันที่ 8 วันที่ 9 ธันวาคม 2565 นะ แล้วตอนนี้อาจารย์นำคาถา เป็นบทสวดสืบชะตาใหญ่มาแจกให้ฟรีเลยใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปหรือใครที่ติดตามคลิปมาตลอดนะให้สวดบูชาเรียกว่าสวดบูชาดวงชะตาตัวเองนะครับสืบชะตาใหญ่จะเป็นการสลับไทม์ไลน์นะครับเร่งให้สิ่งดีๆเป็นมงคลเนี่ยกลับเข้ามาก่อนนะครับให้สำเร็จสมปรารถนาได้แล้วในชุดคาถานี้ก็จะมีชุดมนต์คาถารวยเรียกทรัพย์นะครับมี9มนต์คาถาเลยนะครับให้ทุกคนไปสวดบูชาดวงชะตาตัวเองสวดเรียกทรัพย์ตัวเองให้มันสำเร็จสมปรารถนานะครับใครที่อยากได้คาถาเหล่านี้อาจารย์แจกให้ฟรีนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ Open Chat ใต้คลิปนี้นะครับจะมีลิงก์เอาไว้ให้ท่านเข้าไปได้เลยแล้วไปดูในโน้ตท่านก็ไปเซฟคาถาแล้วก็ไปสวดกันได้เลยโดยเฉพาะบทสวดสืบชะตาใหญ่จะมีเสียงสวดให้ด้วยนะเปิดเสียงสวดใน YouTube แล้วก็สวดตามได้ทันทีนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับในเดือนนี้ ดาวพระศุกร์เนี่ยมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคและโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่1ทีเดียวนะครับฉะนั้นตลอดทั้งเดือนนี้ชาวลัคนาเมษเนี่ยมีโอกาสได้รับข่าวดีทางการเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภนะบางคนได้เม็ดเงินขึ้นมาได้เงินอัดฉีดมาถึงแม้ได้บางส่วนก็ยังดีอย่างนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสไปต่อยอดงอกเงยกันขึ้นมาใครที่ทำงานมาแล้วใครที่ปลูกมาแล้วนะใครที่ทุ่มเททำอะไรมาบางอย่างในเดือนมกรานี้ท่านมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนนะครับมาใช้ในการหมุนเวียนนะและวิธีการนะครับถ้าอยากสมปรารถนาเรื่องการเงินอาจารย์แนะนำอย่างนี้เลยอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเกตที่ตอนนี้อยู่ในเรือนมรณะแล้วไปเล็งกับดาวประจำตัวของเราด้วยนะแล้วพอปลายเดือนเนี่ยจะมีการย้ายราศีไปอยู่ที่ราศีตุลในภพปัตตนินะฉะนั้นถ้าเราอาศัยกำลังครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลจะยิ่งช่วยส่งผลนะครับให้สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยสำเร็จง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ ในเรื่องของการลงทุนนะครับเดือนนี้ชาวลัคนาเมษเนี่ยถ้าอยากจะลงทุนสามารถลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวเลยนะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยให้เลือกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศนะซื้อมาขายไปธุรกิจโลจิสติกนะหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยใหม่ๆนะครับรวมไปถึงธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจอุปกรณ์ก่อสร้างตรงนี้สามารถต่อยอดทำกำไรได้ดีนะครับโดยเฉพาะการซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ คริปโตเคอเรนซีนะครับอยากให้เน้นในเรื่องของการลงทุนระยะสั้นเท่านั้นนะครับและก็เลือกกลุ่มสกุลเงินนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือจีนอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำกำไรได้ดี การลงทุนธุรกิจตัวเองสร้างแบรนด์ทำสินค้าหรือไปซื้อแฟรนไชส์นะครับให้มองหาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของสวยงามนะเครื่องสำอางของประดับตกแต่งพวกนี้นะครับจะทำกำไรได้ดีทีเดียวนะครับ
สีผึ้งจันทรา นางพญาผึ้งหลวง มหาเวทมนตราที่เข้มขลัง เสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายรุ่งเรือง ซื้อของซ้ำไม่ขาดสาย โชคลาภ โภคทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา ใครเห็นใครได้ยินต้องมนต์สะกด หลงรักปรารถนา เมตตาอุปถัมภ์ วาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นมหาลาภสมปรารถนา ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390
การงานนะครับชาวลัคนาเมษตอนนี้เนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานคือพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยยังเป็นเกษตราธิบดีในทางโหราศาสตร์เรียกว่ามีความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะครับแต่จะมีดาวอื่นๆเข้ามาร่วมนะพอเข้ามาร่วมเนี่ยมันก็เกิดการกระตุ้นเช่นดาวพระศุกร์นะครับจะเข้าไปร่วมตั้งแต่ต้นเดือนเลยจะต้องมีความกังวลมีความคิดต้องบริหารจัดการต้องวางแผนแล้วพอกลางเดือนเป็นต้นไปมีดาวพระอาทิตย์เข้าร่วมอีกนะมาเป็นคู่ธาตุไฟแต่ไปเป็นคู่สมพลกับดาวพระศุกร์ฉะนั้นการงานเดือนนี้ ก้าวหน้าอย่างเต็มกำลังเลยสิ่งที่รอคอยสิ่งที่อะไรต่างๆรอคอยอยู่เนี่ยนะครับมันจะเกิดความก้าวหน้าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะก้าวหน้าจะเป็นสิ่งใหม่จะเริ่มต้นใหม่ก็ต้องท้าทายความสามารถต้องอาศัยสติปัญญาอาศัยความรอบคอบนะครับในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับดาวส่งกำลังแล้วเราทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะครับจะมีความสำเร็จแน่นอนนะครับและก็ให้อาศัยความร่วมมือจากเพื่อนความร่วมมือจาก connection ประชุมนะร่วมกันคิดร่วมกันแก้ปัญหาเรียกว่าทะเลาะกันบนโต๊ะประชุมก่อนนะครับมันจะทำให้ปัญหามันน้อยที่สุดอย่างนี้นะครับก็เชิญคนมาประชุมใช้ connection ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขนะจะเกื้อกูลดวงชะตาการงานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วในเดือนนี้ความรักหวานชื่นกันดีเกื้อกูลให้ประโยชน์ต่อกันนะครับส่วนคนไม่มีคู่เนี่ยในเดือนนี้มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการทำงานนะครับจากการติดต่อประสานงานนะครับ สุขภาพนะครับ ชาวลัคนาเมษเดือนนี้ระวังความเครียดความกังวลนะและนำไปสู่ระบบความดันโลหิตไหลเวียนโลหิตใครที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วเรื่องโลหิตเรื่องความดันโลหิตก็ให้ทานยาตามแพทย์สั่งนะครับควบคุมเอาไว้ให้ดีนะ ปรับดวงเสริมชะตานะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาเมษเนี่ยอาจารย์แนะนำให้สวดมนต์เจริญภาวนาปฏิบัติสมาธิกรรมฐานนะครับอันนี้จะดีมากเลยและก็ฝึกฝนนะครับการอุทิศบุญแบบ358ตรงนี้อาจารย์ก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับอยู่ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะกดเข้าไปที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตอยู่ EP ที่8นะครับลองไปฟังดูแล้วลองทำตามนะครับจะเป็นมงคลให้กับตัวเองตลอดปีและตลอดไปเลยทีเดียวเลขมงคลนะครับ อาจารย์เตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยนะครับจะนำไปใช้เป็นวันเซ็นสัญญาเป็นวันเจรจาเป็นวันไปสัมภาษณ์งานหรืออะไรก็ได้นะครับเป็นเลขมงคลที่ใช้ได้ตลอดทั้งเดือนส่วนใครจะนำไปเสี่ยงโชคก็สามารถเสี่ยงโชคได้ด้วยนะครับอาจารย์ได้เตรียมรายการสำหรับเสี่ยงโชคโดยเฉพาะนะครับอยู่ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยลองกดที่ playlist นะครับแล้วเลือกดูที่หมวดช่วง และเลือกดูที่หมวดโชคลาภนะครับซึ่งจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับจะวิเคราะห์ให้ว่าวันที่1วันที่16นี้แต่ละลัคนาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์มีตัวเลขนำทางให้ด้วยและก็มีเลขสรุปเอาไว้ให้ใช้กันอีกนะครับนี้รายการแรกวิเคราะห์ดวงดาวรายการที่2คือวงล้อเสี่ยงทายนะครับอันนี้ใครที่ไม่รู้จะซื้อยังไงนะครับก็จะจับตัวเลขให้นะเอาตัวเลขในดวงใจของอาจารย์เอามาตั้งไว้ก่อนแล้วก็หมุนวงล้อออกมาแล้วก็จับเป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตนะครับแล้วก็บอกวิธีซื้อนะครับว่าแต่ละลัคนานี้ซื้อยังไงนะมีหลายคนประสบความสำเร็จกันมากนะครับเรียกว่าถูกกันหลักแสนหลักล้านก็มีกันมาเยอะเลยนะครับและรายการที่3นะครับเป็นรายการโชคใหญ่เงินทับตัวถ้าท่านไปดูแล้วมีลัคนาท่านอยู่ในรายการนี้ก็เสี่ยงโชคจัดเต็มได้เลยนะครับตัวเลขนะครับ63817